อ่านะครับ ต่อไปก็จะสอนคลิปการทำแบบทดสอบข้อสอบหรืออาแบบฝึกหัดนะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกเราก็ต้องมี Gmail นะครับ คือตอนนี้ผมได้เข้ามาที่หน้าของ Google แล้วนะครับ เราไปทำ แบบทดสอบกันเลยข้อสอบกันเลยนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แอป Google นะครับ ตรงนี้ คลิกเลยนะครับ แล้วเราไปที่ Drive นะครับ Drive ตรงนี้ เน็ตช้า อ่านะครับมันก็จะให้เราเข้าระบบนะครับ สำหรับสำหรับใครที่เมนูเป็นภาษาอังกฤษให้มาเปลี่ยน ภาษาที่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาที่ตรงนี้ มาเปลี่ยนนะครับให้เป็นภาษาไทย เพราะว่าผมสอนเป็นภาษาไทยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันง่ายนะครับ อันดับแรกเราก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ผมมีอีเมลแล้วล็อกอินไว้แล้วนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ ตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกใหม่ตรงนี้นะครับคลิก ปั๊บแล้วเรามาเลือกตรงนี้ครับเพิ่มเติมนะครับ แล้วเรามาเลือกที่ Google Form นะครับ แล้วเรามาเลือกตรงนี้ครับ จากเทมเพลตนะครับ มันก็จะมีแบบอัตโนมัติเยอะแยะนะครับให้เราเลือกนะครับ เลือกหาเลยอันนี้เห็นไหมครับการศึกษาอันนี้ก็คือ อ่า ก็จะมีฟอร์มหลายๆอย่างนะครับ อ่านะครับผมเลือกเอาเป็นการประเมิน นะครับถึงจะง่ายนะครับ อ่านะครับ ปึ๊บ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนหัวเรื่องเลยก็ได้ครับเป็น บอกว่า แบบ ทดสอบ ก่อนเรียนหรือหลังเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับใส่ข้อความที่นี่เราก็ใส่ ถ้าเราต้องการอธิบายว่าให้นักเรียนทำอะไรเราก็พิมพ์ไปนะครับผมพิมพ์สั้นๆแล้วกันนะครับ อธิบายนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับตรงนี้ชื่อนะครับมันเลือกให้เราอัตโนมัติแล้วให้บังคับนะครับสั้นๆนะครับ อีเมลนะครับ เลือกอัตโนมัติให้เราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น คำถามแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้นะครับ คำถามแบบทดสอบส่วนนี้เรา ใส่ ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นช้อยให้เราเลือกแล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาลบอันนี้ออกเลยก็ได้ครับ ลบออกเลย ปึ๊บ อ่า เราก็มาเริ่มทำข้อสอบข้อที่หนึ่งไปเลยนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับอันดับแรกนะครับเราไปที่ อันนี้เลยใส่คำถามเลย ใส่ข้อเลยนะครับ หรือใส่เฉพาะ ข้อ หนึ่ง ใส่ว่าอะไรล่ะ ข้อใดถูกต้องที่สุดประมาณนี้ครับสมมุตินะครับ ที่สุดอ่าทีนี้ เราก็มาทำช้อยนะครับ ทำช้อย นะครับ อ่า ผมจะให้เป็นกขคงแล้วกันนะครับกขคงเอาเป็นอันนี้เป็น กไก่ถ้าเราต้องการเพิ่ม เป็นช้อย เลือกที่สองก็ enter เลยครับ ขอไข่ enter คอควาย งองูนะครับอ่าผมเอาสี่ช้อยนะครับ อ่าสมมติว่าอ่าเราก็ใส่ข้อสอบลงไปนะครับคงจะเข้าใจเนาะ นะครับทีนี้เรามาเลือกเฉลยสมมุติว่าเราต้องการให้คอควายถูกต้อง เราก็คลิกที่คอควายแล้วก็มาที่ เฉลยคำตอบนะครับปุ๊บอ่า เราก็มาคลิกเลือกที่คอควาย ตรงนี้ก็คือคะแนนนะครับ ข้อนี้เราอยากให้ได้กี่คะแนนนะครับ ให้หนึ่งให้สองก็ว่าไป แต่ผมให้หนึ่งนะครับ อ่าเราก็คลิกเลือกที่เสร็จสิ้น ก็ได้หนึ่งข้อแล้วนะครับอ่า ทีนี้ ถ้าเราอยาก เพิ่มข้อที่สองครับง่ายๆนะครับ เราก็ คลิกเพิ่มตรงนี้นะครับ คลิก บวกเพิ่มคำถาม เราก็จะได้เป็น ข้อที่ สองแล้วกันข้อ สอง แล้วก็สมมุตินะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็เพิ่มช้อยไป สี่ช้อยก็เลือก คำตอบ ให้หนึ่งคะแนนเลือกข้อ สองเป็นข้อที่ถูกก็เสร็จ โอเคนะครับ อ่าเราก็ได้สองข้อแล้วนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือเรา เอาเป็นแบบ เทมเพลตนะครับ เราไม่ต้องการตรงไหนเราก็ลบออกเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องการ ลบนะครับ อันนี้เราไม่ต้องการเราก็ลบนะครับ เราไม่ต้องการ แล้วก็ ลบนะครับ อ่าทีนี้ เราต้องการนะครับ มันมีหลายรูปแบบเนาะ แบบฝึกหัดหรือข้อสอบหรืออแบบทดสอบนะครับ เราต้องการเพิ่ม ส่วนที่สองหรือส่วนที่สามก็ว่าไปนะครับ เพิ่ม บวกเพิ่มตรงนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้ขอลบอันนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ข้อที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้เราจะทำ ทีนี้เราจะทำแบบทดสอบแบบ แบบ ติ๊กเอานะครับ แบบ ช่องเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ แบบ นี้นะครับ เลือกติ๊ก ปั๊บ ทีนี้ เราก็ใส่เลยว่า ให้ ใส่เครื่องหมาย เราก็สร้าง คำถามหรือโจทย์เลย ให้ นักเรียน ใส่ เครื่อง หมาย ถูก ลงใน ลงใน ข้อ ที่ อะ ที่ บอก ความ หมาย ได้ ถูก ต้องอ่านะครับ อ่าทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะทำ choice สักประมาณห้า choice แล้วกันนะครับ choice ที่หนึ่งบอกว่า โทร โทรศัพท์ ไม่ สา มารถ ใช้ งาน เหมือน คอมพิวเตอร์ได้อย่างนี้นะครับอืม แล้วเราก็เพิ่ม choice มาอีกอ่า ปึ๊บขออนุญาตก๊อปเลยกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว ปั๊บ เราก็ตัดคำว่าไม่ออกตรงนี้ อ่าทีนี้เราก็เพิ่ม choice ไปสักประมาณห้า choice คอมพิวเตอร์ มี อยู่ สิบ อยู่ สิบ ประเภทอ่า ขออนุญาตก๊อปอันนี้ อ่า สี่ ประเภทแล้วกัน โทษทีนะครับ ประเภทอ่า เพิ่มอีกสัก choice นะครับ อ่าเป็น ไม่มีไฟ เอาห้าช้อยก็พอนะครับ ทีนี้นะครับปึ๊บ เราต้องการเฉลยว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกนะครับเราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ อันไหนถูก สมมุติผมก็ เดาไปนะครับข้อนี้ถูก ข้อนี้ถูก ข้อนี้ถูกอย่างนี้แล้วก็ใส่ไป ถูกอยู่สามข้อนะครับ ปุ๊บเราก็คลิกเสร็จนะครับแต่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะ ข้ามนะครับ ปุ๊บ เราต้องใส่ตรงนี้จำเป็น ครับเพื่อไม่ให้นักเรียนข้ามนะครับ ก็เสร็จไป อีก แบบนะครับ มาอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ คำถามนะครับ เราก็คลิกเพิ่มตรงนี้เลยปั๊บ เพิ่มให้เรานะครับทีนี้เราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เลือก นะครับ แล้วเราไปที่คำถามเอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะครับคำตอบสั้นๆนะครับ ปึ๊บสมมุติว่า เราให้โจทย์ไปว่า ให้ นักเรียนอธิบาย ความ หมาย ของ คอม พิว เตอร์โอ้ย ตาเริ่มลายละ นะครับอ่า นี้ นี่ก็คือคำถามนะครับ นี้ เราก็ต้องใส่เฉลยลงไปนะครับ อ่าเฉลยก็คือ อันนี้อย่าลืมเลือกคะแนนครับเลือกคะแนน อ่าอันนี้ก็คือ คำตอบนะครับที่จะเฉลยให้นักเรียน เราก็บอกว่า อธิบายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ คอม คอมพิวเตอร์ เป็น เครื่องคำนวณอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องคำนวณ อัต โน มัติอะไรประมาณนี้ สมมติว่าเราอยากเพิ่มคำตอบอีกครับขอแค่ตอบใกล้เคียงแล้วให้นักเรียนได้คะแนนประมาณนี้เครื่องคำนวณ เครื่องคำนวณ หรือว่า ใกล้เคียงแล้ว เป็น จะว่าไงล่ะอีกสักข้อให้มันใกล้เคียง อ่าแล้วก็ใส่ไปคำว่าคอมพิวเตอร์แล้วกันนึกไม่ออก เอออ่ะนะครับ แล้วเราก็มานะครับ อันนี้มันก็จะบอกอะไรทำเครื่องหมายคำตอบอื่นๆทั้งหมด ว่าไม่ถูก ไม่ใส่นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะโอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดบอกตรงนี้นะครับจำเป็นเดี๋ยวนักเรียนจะข้ามนักเรียนจะไม่ทำนะครับอ่าเราก็ได้ข้อสอบทั้งหมดอยู่ สามตอนนะครับแล้วแต่ใครจะทำกี่ตอนนะครับ อ่า นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ ส่งนะครับ ส่งข้อสอบเพราะว่า เห็นไหมครับตรงนี้คะแนนรวมสี่คะแนนนะครับเราต้องไปส่งนะครับถ้าไม่ส่งมันก็จะไม่ทำให้นะครับ ปึ๊บส่งนะครับ อันนี้ก็คือให้ส่งฟอร์มไปให้ทำทางอีเมลหรือจะคัดลอกลิงก์ไปไว้ที่ตรงอื่นนะครับ ผมเลือกเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อเอาเอาไปไว้ใน Google Form นะครับ ที่สอนมาก่อนหน้านี้นะครับ ครับ แล้วเราก็เลือกคัดลอกนะครับ คัดลอก ก็อันเป็นว่าเรียบร้อยนะครับ เราคัดลอกเสร็จ เราก็จะส่งไปทางไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำแบบทดสอบหรือข้อสอบนะครับอาอย่าลืมกดติดตามนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ได้นะครับ ก็จบคลิปนี้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ